คือใจนี่มันดีดมันดิ้นตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมาจนกระทั่งหลับ ด้วยอำนาจของกิเลสมันผลักดันให้คิดให้ปรุงไม่หยุดไม่ถอยไม่วันอิ่มพอ ล้วนแล้วตั้งแต่เป็นอารมณ์ของกิเลสคิดมากเท่าไรยิ่งหิวยิ่งโหยมากยิ่งสร้างฟืนสร้างไฟเผาตัวเองมากเข้ามากเข้าเพราะฉะนั้นจึงให้อารมณ์ของธรรมซึ่งเป็นเหมือนน้ำดับไฟเข้าไปทับมันบ้าง เช่นเรานั่งภาวนาเราจะบริกรรมคำใดก็ตามในบรรดาธรรมทั้งหลายที่เราชอบใจเช่นพุทโธก็ได้ธัมโมก็ได้สังโฆก็ได้ หรืออานาปานสติก็ได้มรณสติก็ได้ ตามแต่จริตที่ชอบแล้วให้สติกำกับอยู่กับคำบริกรรมนั้นๆไม่ให้มันเผลอไปไหนความคิดความปรุงมันจะผลักดันออกไปเพื่อให้คิดนั้นคิดนี้ตามความอยากที่ไม่อิ่มพอของมันเราบังคับไว้ไม่ให้มันคิดเวลานั้นมันอยากคิดมากเราบังคับให้หนักมือเข้าไปจิตใจของเราเมื่อมีสติบังคับกับคำบริกรรมไว้ก็เป็นอันบังคับกิเลสให้มันผลักดันออกไปไม่ได้ใจก็สงบเย็นเย็น